หลังจาก สร้างเหรียญสำหรับผู้ชายแล้ว
ครับ
รุ่นสุดท้ายก็เลยสร้างเป็นผู้หญิง
ว้าว
อ่า ก็จะเป็น
ว้าว
เหรียญข้าวหลามตัด
ครับ
อ่าหรือเหรียญทรงพุ่มเข้าบิน
อ๋อครับครับครับ
อ่า ก็จะสร้างด้วยกันทั้งหมดสามเนื้อก็จะมีเนื้อทองคำ
อุ้ย โอ้โห
เนื้อเงินและเนื้อทองแดงนะครับที่ผมเอาทองคำกับเนื้อเงินมาให้ชม
โอ้โหอุ้ยเหรียญนี้สวยจังเลย
ครับอันนี้เนื้อเงิน
เป็นทรงพุ่มเข้าบินนะครับ
อ่า ผมผมชอบนะครับเหรียญรุ่นนี้อ่า
อืม
ถือว่าเป็นเหรียญที่ทันท่านแล้วก็จำนวนการสร้างหลายเหรียญอยู่แล้วก็ เหมาะใช้ราคาเช่าหาก็ยังไม่ได้สูงจนแบบเรา
ครับ
อ่าเอื้อมไม่ถึง
อุ้ยเหรียญนี้สวย
ครับเนื้อเงิน
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่จะได้ดูว่า
ถ้าถ้าเกิดเป็นบล็อกนี้ก็ประมาณสัก สองสามหมื่นบาท
โอ
มันจะมีสองบล็อกนะฮะข้างอันนี้จะมีบล็อกพศ
้ โอ้ทำไม ครับ
แต่บล็อกพศก็จะแพงนิดนึงแพงขึ้นมาอีกเท่าตัว
บล็อกคอสอคือ
อาจจะมีพศข้างหลังพศนี่คือเหมือนจะทำทีหลัง
อ๋อบล็อกพอส.